ก็วันนี้นะครับนะก็เดี๋ยวนี่นะครับนะมาเตรียมแพ็คของครับผมนะจะส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะวันนี้ก็เดี๋ยวส่งให้นะครับนะเป็นคลอโรฟิลล์นะครับนะสองขวดนะครับนะแล้วก็แองเจิลอีกสองกล่องนะแองเจิลน่าจะอยู่ในนี้ตรงนี้หนึ่งกล่องละนะครับนะถ้าใครมีปัญหาสุขภาพนะครับนะหรือว่าใครอยากได้สินค้าอยากได้ผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับนะเอาไปดูแลสุขภาพนะครับนะสินค้าตอนนี้ต้องบอกว่าใครที่สั่งซื้อสินค้าไปนะครับนะใต้ขวดใต้กล่องเนี่ยนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรกล่องสุ่มนะครับที่ท่านประธานเป็นลายเซ็นท่านประธานเปิดกล่องมาแล้วนะครับนะซื้อไปแล้วเปิดกล่องดูดูใต้ขวดด้วยนะครับมันจะเป็น <coughs> กระดาษสีเขียวๆอยู่เอ้ยไม่ใช่กระดาษสีขาวเนี่ยมีลายเซ็นอยู่ใต้ขวดเนี่ยรองอยู่ใต้ขวดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเขียนลายเซ็นท่านประธานมีเขียนทองครึ่งสลึงนั่นแหละครับผมรับทันทีครับนะทองคำหนักครึ่งสลึงนะครับนะกับคลอโรฟิลไปด้วยเลยนะครับนะทุกขวดทุกกล่องนะสีเขียวนี่มีหมดเลยนะครับนะใครสั่งซื้อสินค้าไปใครเอาสินค้าไปก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมนะฝากไว้แค่นี้บ๊ายบายครับ